ผมปืนใหญ่สิครับพี่น้อง
All units, Poseidon six has been launched. The impending storm will stall the enemy attack. Hold position and wait for reinforcements.
โอเคโอเค เกียร์ข้างล่างข้างล่างเรือ
The enemy is attacking objective Alpha.
เกียร์กระสุนหมด พี่ได้วางกระสุนมาปะ
ไม่
พี่เกียร์เพื่อนวางกระสุนอย่างไกล
Time to meet the swarm! Let's get pumped up! What have you done? Grab the med kit!
ลงไปไหนครับหมอ
I'll fix you up in no time. Enemy neutralized!
กระสุนหมด
Sure, that's bad luck.
ตัว
โอ้โห ที่กูบอกเล็งมาที่ผม
พี่ก๊อฟได้กดแรงไปทำไมมันบอดเยอะจังวะ
กดดิ
โอ้โห เฮียแม่งข้างหน้าเลย เออคุณก๊อฟไม่รีบฆ่ามันให้ไวกว่านี้
เสียใจด้วย
Fix yourself up!
เดี๋ยวเดี๋ยว
Med kit here!
อ่า
โอ้โหเพื่อน
เฮ้ย รถเหรอ
เอื้อ
โอ้ย
โอ้โหมึงก็กันรถดีเกิน
The pain means you're still alive!
อีกนัดหนึ่งรถจะแตกแล้ว
Take this med kit! Target down!
Do not be alarmed by their advance.
ไม่ทัน
Hold your ground.
เข้าไม่ได้ เอารถมาปุ๊บจบเลย
เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่มันเหลืออีกนัดเดียวก็ระเบิดแล้ว
ข้างหน้าไม่เป็นไรรถมาปุ๊บจบเลย
ไม่ต้องชุบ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 
Poseidon six has hit its mark. Launch the counterattack and take out
อีรถไปแล้วไปเลยเสียรถดิ
ไหนอะ
หลังอีรถเมื่อกี้
ไม่เห็นอะเห็นแต่คน
แปะไปลูกหนึ่งแล้ว ผมแปะไปลูกหนึ่งแล้วไปเลย
ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมไม่กลัว
สวย
ผมจะอยู่จนวินาทีสุดท้าย
ไอ้ที่
Thank God you're here.
เอ้ย
Thanks. It's time for payback.
ดักยิงกูเหรอเมื่อกี้
จะเข้าไซต์อ่ะ
เอ๊ะมันอยู่ไหนกันวะ มันเงียบจัง อยู่ที่ไหนเนี่ย อืม อืม คีย์ที่หนึ่ง เอาดิ
ไม่รู้อ่ะทั้งชุบทั้งยิงอ่ะ
โหดจังอะครับผู้
จะเข้าไซต์แล้ว
อืม
โอ้โห พี เค แม่งเหี้ยโคตรนิ่งขนาดนั้น ใส่รถละใส่รถละ
โอ๊ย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 
เพราะฉันเป็นด่านสุดท้าย แม่งมาด้านด้านล่างเลย
เออ
โอ๊ยธนูมา
รู้แล้วไปดักไหนดี
โอ้
โอ้โหซ้าย ข้างบน
Quiet! I'll fix you up in no time. Use this one!
เฮ้ย
I need aid!
อยู่ไหน
ไม่รู้โดนตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
Спасибо! Take it! Fix yourself up!
วางเกิดไปไหนบ้างเนี่ย หาที่วางเกิดมันยอดจริง
Grab the med kit!
ทำไมมาเกิดนี่อ่ะวางที่วางเกิดไปไหนอ่ะ
อืม อืม มาไงวะ
มีตัวที่แม่งมาจาก ช่องข้างบนอ่ะ
Let's rock! Let's get this party started!
เรียกกระสุนหมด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  หมดแล้วหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว
Be advised, enemy troops are attacking up.
Посмотри! What have you done? Take this med kit!
โอ้ยแม่ง ลองเอา เอทีโฟร์ยิงกูเลยเหรอ เออไปเปล่า
Thank God you're here!
เอ้ยโดนแล้วซีอ่ะ
ไหลแล้ว
ข้างล่างอ่ะมันอยู่ข้างล่างอ่ะชัวร์
ใช่ อยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่ข้างล่างใช่ไหมข้างบนเงียบมาก
ยืนยืนได้ยืนได้ละ
เนี่ย
Half of their troops.
เสียงรถเสียงรถเสียงรถมาเสียงรถมา
Maintain defensive lines.
รถรถจะระเบิดแล้วรถจะระเบิดแล้วระเบิดยัง
ยัง มันวิ่งผ่านไป เดี๋ยวไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ยมึงทุกทิศทุกทางจังอะ
ข้างบนข้างบน กระสุนหมดจ้า
มันอยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เอาพี่เจี
Use this one!
เอื้อสไนยิง
Quiet! I'll fix you up in no time.
เฮ้ยทนายอย่ายิงพี่ครับ
Complaining! Get up and fight back! Move to this place! Take it! Fix.
โอ้ย
Let's rock!
ระเบิดตกใส่หัว
Enemy neutralized!
หมอ
Kruta!
ทำประกันโอ้ยเฮียอะไรวะตกใส่หัวบ่อยยังวะระเบิดแม่งไงตกใส่ที่เดิมๆ
Don't panic! Today is not the last.
Guided missiles launched.
โอ้ยเฮียไม่ทัน
แม่งเรือยิงฉัน
Thanks.
Forces at low capacity.
Time for pain.
Carry on.
เราปฏิบัติการล่าล่าเรือ
โอ้ย
มันนี่มันนี่มันนี่ตายเกินเกินไหม ตายเกินเกินไปนี่ แม่งเรือมันระเบิดแล้วอ่ะ ขี่เรือเล่นขี่เรือเล่น
เฮ้ยรถถังครึ่งหลอด รับ
ไประเบิดแล้ว
Get here!
รถรถระเบิด พี่ชี่ ฉันฉันล้มอยู่
This way!
ไม่เป็นไรหมอชุบแล้ว เอ้าใส่ใส่รถได้ไงวะข้างล่างเหรอ
Come here! Take this med
ทนายแม่งมาอีกอะ
ไม่ดี
ใช่ไม่ได้แดกกูหรอก ทำไมใส่รถทำไมใส่ใส่รถ สาเหตุดิ
ข้างล่าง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 
แม่งเสียงยูเยยูเยเต็มข้างล่างเลย
เยอะมาก แปดล้านตัวข้างล่าง
โอ้
ตาย โอ้โห
อืม
ไหนทำไมแลกกันแลกกัน
เราน่าจะให้แม่งเล่นต่อเนอะ เราจะได้มีคะแนน
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้ยฉันได้แฟลชไดรฟ์ว่ะ
กบนอนยิงซะขนาดนั้น ถ้าไม่ได้ก็ต้องคิดแล้วแหละ เล่นไม่วิ่งไปไหนเลยแคมป์ยิงอย่างเดียว
เฮ้ย
อาจจะวิ่งไปข้างล่างเยอะอยู่ฉันเพิ่งวิ่งกลับมาข้างนอกเนี่ย
สองหนึ่ง จบ
ปล่อยเมาส์
แต่เมื่อกี้ซีโดนไปแล้วนะเกือบอยู่เหมือนกัน โอ้โห ซี โฟร์ คอมแพคร้อยสี่สิบสามตัว
พิชชี่บอกเล่นง่ายสุดนั่นเล่นมาแล้ว
แต่ด้านนี้ภาคไหน
ดักบอทดักบอท
เออ แต่รอบนี้ง่ายจริง